พร้อมยัง
โอเคมาเลยครับ
นะ
โอเคครับโอเคพร้อมเลยโอเคครับผม1 2 3
ตลอดนะฮะ
โอเคดีเคครับผม1 2 3โอเคครับดีนะโอเคครับผมนิดนึงโอเคครับ1 2 3
เฮ้ยคุณไม่ถูกค่ะ
อ๋อผมแบบนี้แบบ
ย่อลงนิดนึงครับ
อย่างนี้ไม่ได้นะ
ไม่ไรครับไม่ขาดไม่ขาด
ตุ้ยไม่ต้องโน้มก็ได้อะฮะตุ้ยเอาเป็นหัว
นี่ยืนหน้ามานิดเดียว นี่ตุ้ยโน้มหน้ามานิดนึงครับโอเค
ได้ไหมอย่างนี้ได้ไหม
ได้
พี่เอาแขนข้างนี้บอกไปดิ
ได้
โอเคนะพร้อมนะครับโอเคครับผมโอเคนะ1 2 3โอเคหนึ่งครั้งครับโอเคครับ1 2 3
รอมากพี่ตุ้ย
โอเคครับ1 2 3
ไม่มาเลย
โอเคนะครับโอเคครับ1 2 3
Matthew ระวังตาโต นะเอาตาเบาๆ Matthew ตาดุไปหน่อย
ตาโตไป
ตาเบา
อันนี้หน่อยที่อะไร
เดี๋ยวแก้เอาไม่อยู่เดี๋ยวแป๊บนึง
เหงื่อ
โอเคครับพร้อมนะโอเคครับ1 2 3เอดีครับเอหนึ่งครั้งโอเคครับ1 2 3
ตอนนี้อาจยิ้ม ขอทิชชู่หน่อย วิทย์พิงไปเลยค่ะไปฉุดเลย โอเค
โอเคนะครับ โอเคครับ
ฮะ
ตลกปะเนี่ย
มุก
มัวแต่เล่นจากันอยู่เนี่ย
โอเคครับ1 2 3โอเคอีกทีนึงนะโอเคครับ1 2
น้องตุ้ย ตุ้ยนั่งไม่หล่อว่ะ
นั่งไม่หล่อว่ะ
มันเหมือนขี่อะไรอยู่เลย
ไปไม่ได้
รูดบัตรไม่เลย
เหมือนขี่ม้า เฮ้ยไม่ยัง
ถ่ายคนเดียวไหม
ยังไม่หล่อ ยังไม่หล่อยังไงดีวะ เอาขาออกไปไหมได้
ก็อย่าฝั่งนี้นิดนึงครับยืนหน้านิดนึง
ไม่เห็นเท้าไม่เป็นไร
โอเคนะ นี่เก็บเข้านิดนึง โอเครอเลยต้องเทตามโอเคนะครับพร้อมนะ โอเคครับ1 2 3ดีเลยสวยเลยครับโอเคครับ1 2 3
วิทย์พิงไปเลยไหมอ่ะวิทย์เหมือนกอดอกเลยไหมเหมือนกอดอกเลยฮะ แล้วนั่นแหละ
โอเคครับมานะ
โอเค
พี่ถ้าพิงตัวข้างครับพิงตัวข้าง
ปัดไงปัดอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ
ปัด
นี่ นั่นแหละครับ
โอเคนะครับ โอเคพร้อมครับโอเคครับ1 2 3ดีครับโอเคครับ1 2 3
พี่ตุ้ยหล่อแล้วนะ
โอเคดีเลยครับ1 2 3โอเคครับ1 2
อันนี้ยิ้มเปรี้ยวกว่านี้นิดนึงก็ได้นะตะกี้มันยิ้มหวานไปหน่อยอ่ะ <laughs> มันหวานไปนิดนึงแล้วแบบ คิดเล่นนิดนึงก็ได้ ไปซื้อกุชชี่
โอเคครับโอเคนะ1 2 3เคดีครับ เคครับ1 2 3โอเคนะครับเคครับ1 2 3
นี่น้องนัทน้องออฟนะ
ไม่มีปัญหาอะไรเลยอ่ะ
พร้อมยังครับ นี่หน่อย
กลับรถ
กลับดูนั่งดู
กลับรถ
น้องนัทต้อง นัทเบรกนี้
ข้ามทางรถไฟข้ามไป
ครับ
นั่นไปแล้ว
อ๋อต้องยูเทิร์น
ก่อนนะ
ต่อไปมันจะมีแยกให้เรายูเทิร์น
ขอดูบ้างดิ
โอ้ย
เลี้ยวขวาไม่ได้ต้องยูเทิร์นตรงนี้
จริงเหรอ
โอเคนะครับ
อะไร
เลี้ยวขวาไม่ได้
ไม่จริงดิ
ข้ามไปอ่ะ
ได้แต่เมื่อกี้มายังได้ไม่แน่ใจว่ามันตรงนี้หรือเปล่า ได้เนาะเลี้ยวขวาแล้วเข้าไปเลยอะเนาะ
โอเคพร้อมนะโอเคครับ1 2 3ดีเลยโอเคครับโอเคครับ1 2 3
อันนี้ผมใส่หมวกอยู่
โอเคได้
เมื่อกี้ไม่ใส่
เปลี่ยนมุมยืน
แล้วเอาบัตร ไม่ตั้งใจ
โอเคนะครับ
อยากหาที่คาดเสื้อ
นั่นคือน้องแบบนี้ดีกว่าโอเคพร้อมนะโอเคครับผม1 2 3เคดีครับเคครับ1 2 3ออฟ เค โอเคครับพร้อมนะเคครับ1 2 3ดีเคครับเคนะ1 2 3อันที่มองแบบเมื่อกี้นี่ป่ะ
ไม่ถ่ายกว้างแล้วอ่ะ
โอเคนะ1 2เดี๋ยวขอไปอีกเคครับ1 2 3ขอเผื่อขอไปอีกเคครับดีนะ1 2 3สวยเลย
โอ้ยลืมตาจะไม่ขึ้น
โอเคครับอาที่มองกล้องเลยเคครับ1 2 3ดีนะเคครับอีก3ทีเสร็จละ
โอ้ย
อันนี้ครับ3ครั้งนะเสร็จแล้วครับเคครับ
อย่างเดียว
พร้อมนะ1 2 3เคหนึ่งครั้งนะเคครับ1 2 3อันนี้เสร็จแล้วครับเคครับผม1 2 3เคดี
นั่งเย็นๆกันก่อนแล้วกัน นั่งเย็นๆก่อนไหม
ดึงวน ULA